น่นมันมันมันเป็นก้อนมันก้อนแน่นอยู่ตรงนี้
อืม
ดีดีว่านิ่มนะ ถ้าดีว่าฝนตก
ดีกว่า
ดีฝน
นะถ้า
ฝนตก
ตกนะฝนไม่ตกแล้วก็เป็น
ถ้าไม่ตกแล้วก็
ถ้าฝนไม่ตก
เรื่องเลย
บอก
ต้องเล่น
บังซบมาลำบากตอนแก่เดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งไปให้นุ้นมัน ไปให้ดูเนี่ยวันศุกร์
คุณพ่อคุณแม่เป็นเกษตรกรแล้วบอก
เออ ทำงานส่งลูกเรียน เออน่าสงสารเนี่ยฮะ
เก็บกล้วยขาย เนี่ยเดี๋ยวเก็บกล้วยขาย
กำลังให้กล้วยขายอยู่
เออ
กำลังในปลูกกล้วยแล้ว
บอกกำลังติดต่อรถแล้วตอนนี้เดี๋ยวก่อนว่าเหมารถมา
เดี๋ยวเดี๋ยวตีจะตีรถไปที่นู่นอีกสุพรรณแววสวน
เออ
เอาอะไร
อืมรอให้ แม่ก็ได้ดมแบบ ขออาจารย์แบบมาดีน้ำนะ
นี่ลงกล้วยไปกี่ต้นเนี่ย
แปดกับแปดสิบหกทั้งหมดลง
มะละกอล่ะ
มะละกอมะละกออีกสิบ
เดี๋ยวบอกให้นุ้นตามส้มตำเรากลับมาได้กินส้มตำ
ตามส้มตำรอ
กลับมาบอกว่ากลับมา
ป่ะ
พอ
กินส้มตำที่บ้าน
เออเนี่ย
มะละกอกำลังเยอะแล้วลูก มะละกอเยอะแล้วคราวนี้ไม่ต้องไปหาที่ไหนละ
แม่มันซบมาลำบากตอนแก่นะตอนหนุ่มๆสบาย นะ อืม
เอาไปสองสามมือ เออ
กล้วยต้นสุดท้ายยังเนี่ย
ตัวสุดท้ายแล้ว
ท้าย
last one
เอาแล้วลาสวน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ากินได้แล้ว
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายไปให้ดูตอนมีลูกแล้วอย่าหนาวนะ
เออ เดี๋ยวบอกมะละกอ
ก็ลงไหนอ่ะ เรียงนี่เลยตรงนี้เลย
นุ่นชอบกินส้มตำไม่ใช่เหรอ
น้ำน้ำมันจะนี่น้ำจะได้ถึง
ผมชอบกินส้มตำ